สตรอเบอรี่ หมากสตรอเบอรี่ เอ้ย เบิ่งหน้าตาบ่เป็นตากินหมากสตรอเบอรี่ว่าติ คิดอยากแหม คิดอยากหมากสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นรูปหัวใจ อื้อหือ อ้าย หอมพร้อมเด้ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ มีอันนี้นำ <laughs> อีหยังก่อนนี่ พริกเกลือ พริกเกลือ เออ จิ้มเกลือ อื้อหือ กินไว้นี่ก่อนนี่ หัวใจ เปรี้ยวๆ นิดๆ จิ้มน้ำตาลนำ ปกติบ่กินเด้ เมื่อก่อนแม่ไข่มุกกินบ่เป็น ปีที่แล้วล่ะ กินเป็นบางปีที่แล้วรู้สึกว่าอยากแหม ก็เลยไปซื้อมากิน ก็เลย เออ ทรงแซ่บๆ อยู่ อร่อย ได้ หอมไหม หอมหน่อยๆ แซ่บ ช่วงนี้เป็นช่วงสตรอเบอรี่เนาะ อยู่งานวัดกะหลาย แซ่บ อยู่งานวัด มีแต่หมากใหญ่ๆ ฉ่ำ ก็แซ่บแท้ แต่กี้กินบ่เป็นบ่มัก แล้วนี่คิดอยากแหม มันแซ่บแบบว่าส้มๆ หวานๆ ดี รูปหัวใจ ใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว ให้สตรอเบอรี่รูปหัวใจ <laughs> โอ้ย หาเฮ็ดไปทั่วบัดนี้เนาะ มันฉ่ำดีไหม หวานฉ่ำ ต้องจิ้มอันนี้หน่อยนึง แม่ไข่มุกมักกินจิ้มอันนี้ บ่ว่าจะเป็นส้มโอ เป็นหมากสีดา หรือว่าเป็นผลไม้ มักจิ้มอันน้ำตาลหน่อยนึง ลูกสุดท้าย ไปแล้ว ซื้อมาครึ่งกิโลกินผู้เดียวหมดเด้นี่ อร่อยมาก <coughs> สตรอเบอรี่ หวานฉ่ำ เปรี้ยวนิดนึง ไปแล้วค่ะทุกคน